ถืออะไรมาครับ
หน้ากากเซอร์ตึก
อืม ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ปิดไฟเลี้ยวมา
อืม
ก็ว่าจะมาบอกให้ถ่ายให้นี่แหละ ทิ้งถ่ายซะก่อนเนาะ อันนี้เป็นเซอร์ตึก เซอร์ตึกปกติของเราเซอร์ตึกจะเป็น เซอร์ตึกแบบของเดิมเลยนะ เดิมๆเลยไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งไม่ได้เสริมอะไร ทีนี้ก็เอาตัวเดิมๆเนี่ย เอาปิดไฟเลี้ยว นี่
อืม
เห็นไหม ปิดไฟเลี้ยว เดิมทีตรงนี้จะใส่ไฟเลี้ยวใช่ไหม ไฟเลี้ยวสีส้มๆ ทีนี้ ตัวนี้ทำออกมา แบบปิดไฟเลี้ยว
อืม
ปิดไฟเลี้ยว
อันนี้คือเป็นตัวเลือก
เป็นตัวเลือกใช่ครับเป็นตัวเลือก
อืม
ก็คือตัวเลือกก็คือ แบบใส่ไฟเลี้ยวที่เป็นสีส้มๆเราก็จะมีให้เลือกแบบ ใส่ไฟได้ใส่ไฟหน้าได้กับปิดไฟหน้า
อืม
หรือที่เขาเรียกโป๊ปิดอะแต่ของเราไม่ได้โป๊ปิดนะเราปิดมาจากบล็อกเลย อีกแบบหนึ่งที่เป็นตัวเลือกเหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม เดิมๆนะอย่างอื่นเดิมๆเรา เนี่ยตัวนี้ ใส่ไฟหน้า
อืม
ปิดไฟเลี้ยว แต่รูปทรงอย่างอื่นอะเดิมๆหมดเลยทำปิดไฟเลี้ยวมาให้เฉยๆแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เรา
อืม
มาปิดทีหลังนะ เป็นบล็อกเดียวกับที่เราทำหน้าเดิมนั่นแหละที่ใส่ไฟเลี้ยวนั่นแหละแต่ตัวนี้เราทำพิเศษมาใครจะ ใช้แบบนี้หรือจะขึ้นรถทรงนี้นะ ขึ้นรถทรงนี้นะก็ ต้องทักมาบอกเป็นพิเศษ
อืม
ว่าจะเอาแบบนี้หรือร้านไหนร้านค้าหรือทีมช่าง ทีมไหน จะเอาแบบนี้ก็ให้ทักมาหาผมสะกิดมาบอกว่าพี่เฮ้ยปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยได้ครับเดี๋ยวผมปิดให้
อืม อืม
หรือร้านค้าก็ถ้าร้านค้ามาร้านค้าส่วนใหญ่จะมามีจำนวน ก็ให้เวลาผมนิดนึงผมก็จะได้ ปิดไฟเลี้ยวให้
อืม
ตามนี้ครับรูปทรงตัวนี้ยังเป็นคนเดิมอยู่แง้มนะแง้มนะ เซอร์ตึก ที่เป็นทรงเดิม แต่ ปรับอะไรนิดหน่อย ปรับอะไรนิดหน่อยเพื่อให้ มันได้เล่นอะไรมากขึ้น แล้วก็ สำหรับรถทริปนะผมว่า ลมเรื่องลมเข้ามาน้ำนะจะได้ดีกว่าตัวนี้นะ ได้ดีกว่าตัวนี้แล้วก็ไม่โต้ลมด้วยอันเนี้ย แบบเสร็จแล้ว เดี๋ยวกำลังจะทำบล็อก ฝากติดตามด้วยครับแต่ก็จะใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าทำบล็อกเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาหามาลอง ดูว่ามันโอเคไหม
อืม
ฝากด้วยครับ
แนะนำร้านหน่อยครับ
แนะนำอีก
แนะนำร้านอีกทีหนึ่ง
ทำอย่างกับเขาไม่รู้ว่าร้านไหน
ไม่สำหรับคนที่อยากจะเดินทางมาหาถึงที่เลย
อ๋ออยาก
มาสั่งถึงที่เลย
จะมาที่ร้าน
อย่ามานั่งเล่นอย่ามาพูดคุย
ได้ ก็ ร้าน KPS Carbon Racing หรือร้าน KPS Carbon Racing Moto ตั้งอยู่ที่ ซอยอ่อนนุช53 แยก 1 เข้ามาด้านในครับจะอยู่ใกล้ๆซอย 1-7 จะเป็นถนนส่วนบุคคล ชื่อซอยบ้านสวนเข้ามาในนี้ถามเขาจะรู้เลย
อืม
โกดังเนี้ยพอเข้ามาในซอยผมเป็นโกดังแรกเลยอยู่ขวามือ ประมาณนี้อยู่ในเขตประเวศนะครับเขตประเวศ
แล้วก็
ฝากด้วยครับ
สามารถติดตามเราได้ทางช่องไหนบ้างคะ
ติดตามอีก เอางี้ถ้าเกิดเริ่มจาก คนที่เขารู้จักผมมาหรือทำงานคาร์บอนสมัยก่อนก็จะติดตามจาก YouTube ผมมีช่อง YouTube แล้วก็ Facebook หลักๆเลยผมก็จะใช้ Facebook เป็นภาษาอังกฤษนะครับ KPS Carbon Racing ถ้าเป็นภาษาไทยก็ KPS อะไรนะ KPS Moto Racing แล้วก็เพจนะครับ KPS Carbon Racing Moto ครับติดต่อหรือติดตามได้หลายช่องทางครับ
อืม
แล้วก็มี TikTok เหมือนกัน TikTok ก็ชื่อเดียวกัน KPS Carbon Racing เหมือนกัน TikTok เราก็จะถ่าย รูปที่เป็นรถที่สำเร็จแล้วที่ออกมาจากช่างหลายๆคนหลายๆสำนักแต่งแต่ละคันก็ผมบอกเลยว่าโคตรเด็ดสวยจริง ผมก็พยายามทำให้เห็นว่า รถของแต่ละสำนักช่างเนี่ยเขาทำสวยจริง ผมก็จะ บอกไปในนั้นเลยว่าเป็นช่างที่ไหนเพื่อท่านใดที่ติดตามแล้วอยากจะได้ทรงนั้น แบบไหนแบบไหนจะได้เอาเป็นแนวทางไปบอกช่างคนนั้นเลยว่าพี่เอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยากได้แบบเนี้ยแบบที่พี่เคยทำไปอ่ะ
อืม อืม
นั่นแหละครับ
หรือลูกค้าคนไหนที่อยากได้แนวการแต่งรถ
อือฮึ
ก็สามารถมาติดตามได้หรือโทรมาสอบถามหรือปรึกษาเราได้
ได้
หรืออยากได้ร้านทำสีอยากได้ช่างที่ต้องการที่จะสร้างรถให้ก็
อ่ะฮะ
โทรมาสอบถามได้เราพร้อมไปชี้เป้าให้
เอาอย่างนี้จะเพ้นลาย ก็มีแนะนำให้ หลายหลายช่างเลย
อืมที่ใช้ชิ้นงานของเรา
หลายคนเลยใช่ใช่หลายคนเลยและถ้าเป็นงานสีแบบรถแบบเดิมๆจะเป็น
อืม
E7 หรือจะเป็นหินแตกหรือจะเป็นอะไรพวกนี้ก็คือเราก็มีแนะนำช่างให้หลายคนเหมือนกันหลายช่างเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยเรามีแนะนำให้อยากจะได้จัดทรงโอ้โหอันนี้ยิ่งเยอะเลย
อืม
ยิ่งเยอะเลย เยอะมากแนะนำได้เหมือนกันเบาะเหรอเบาะไม่ต้องพูดถึงเลยครับสุดยอดฝีมือชื่อดังในเมืองไทย
อืม
ผมก็ชี้เป้าและชี้ที่อยู่ไปให้ทำได้ครับ เหมือนกันทั้งคันเอาไว้ง่ายทั้งคัน
อืม
ถามผมผมก็ชี้ไปได้เลยสำหรับอยากจะขึ้นรถทรงไหน
อืม
สวยแน่นอน
โอเคหรือใครที่มี ซื้อชิ้นงานของเราไปแล้วอยากได้ภาพ สวยๆมาขึ้นบนเพจเราก็ทักเข้ามาได้
ขอหลายๆมุมหน่อยนะ
เออขอหลายมุมหน่อย
หลายๆมุมหน่อยนะเราก็จะทำออกมาให้มันดูสวยที่สุดแต่อย่าลืมผมเป็นคนทำเองก็ไม่ใช่มือโปรนะ
อืม ใช่ อืมเราก็พร้อมจะโปรโมทผ่านเพจเราให้ได้เหมือนกัน
แต่เราก็พร้อมที่จะทำและโปรโมทให้กับ พี่ช่าง ร้านค้าหรือเจ้าของรถทุกคนครับ
อืม อือฮึ
บางคนอาจจะทำออกมาเอ้ยทำไมพี่ไม่ทำมาตีปทีติดนู่นติดนี่แต่ผมทำให้แน่นอนแต่ติดไม่นานแล้วครับอยากจะทำให้อยู่แล้ว
อืมโอเค งั้นก็ รอติดตาม ทรงใหม่
ทรงใหม่โอ้ทำไว้ 4-5 แบบ
อืม
แต่นานอยู่พอ นานพอสมควรนะครับเพราะว่าแต่ละแบบมันก็ไม่ได้ทำแป๊บเดียว
อืม
แต่ผมขึ้นเสร็จแล้วแหละหลายๆแบบ
อืม
ขึ้นเสร็จแล้ว
อืม ก็เราทำออกมาเราก็
กำลังจะออกมาเรื่อยๆ
ต้องให้ทาง หลายๆสำนักเขาช่วย คอมเมนต์ให้หน่อยช่วย complain ให้หน่อย
มันปกติอยู่แล้วที่เราทำออกมาเนี่ยเราก็
อืม
จะคุยกับ หลายๆทีมหลายๆคนว่ามีความต้องการแบบไหนเพราะว่าเรื่องแอโรไดนามิกเรื่องการใช้หน้ากากเนี่ยเราคิดเองไม่ได้นะ เพราะผมไม่ใช่คนขี่ผมไม่ใช่ทีมแข่ง เราก็ต้องปรึกษากับทีมแข่งอยู่แล้ว
อืม
คุยกับทีมแข่งอยู่ตลอดอยู่แล้วคุยกับร้านค้า ถึงแนวทางการค้าแนวทางการขี่รถแนวทางการอยากได้แบบไหนอันนี้เราจะต้องคุยกับเขาอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสร้างมาเนี่ยไม่ได้สร้างมาจากความชอบของผมไม่ได้สร้างมา จาก อะไรที่เป็นในตัวผมแต่ผมสร้างมาจาก ช่างจากคนใช้
อ่ะแล้วก็อีกบริการหนึ่งที่ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะรับงานก็คือ ฝากเรื่องของงานซ่อมชิ้นงานนิดนึงค่ะ
โอ้ ก็ งานซ่อมชิ้นงานของไฟเบอร์นะครับ เรารับซ่อมเหมือนกัน เราพยายามที่จะ แก้ไขงานที่แตกหัก อันเนี้ยเราพยายามจะทำให้กลับมาเหมือนเดิม ให้มากที่สุดนะเพราะว่าบางคนมาเนี่ย ชิ้นส่วนเนี่ยแตกฉีกขาดหายไปเลยนะ
อืม
หายไปเลยเนี่ยก็ถึงบอกว่าเราจะพยายามทำให้เหมือนเดิมและดีที่สุด
อืม อือหือจำเป็นไหมคะว่า สินค้าที่มาหรือชิ้นงานที่มาจะต้องเป็นสินค้าที่มาจากร้าน KPS Carbon เท่านั้น
ไม่จำเป็นนะครับที่ไหนผมก็ซ่อมให้ได้
เราดูแลให้หมด
ใช่ไม่จำเป็นนะครับมาเลย
อืม
ผมทำให้หมด
อืม
และไม่ต้องห่วงนะครับว่า ผ้าแบบไหนอะไรยังไงเนื้องานของคุณมาแบบไหน
อืม
ผมใช้ผ้าแบบนั้นครับ
อืม
ผมใช้วัสดุแบบนั้นเลยครับไม่ต้องห่วง
อืมก็คือขอให้เป็นงาน ไฟเบอร์คาร์บอน
ครับ
ใช่ไหมคะไม่ใช่งาน
ครับ
ABS
ABS จริงๆแล้ว ABS น่ะเราถ้าเกิดผู้เอามาซ่อมยอมรับได้ว่าภายใน 2-3 เดือนใช้ไปแล้วมันจะหลุดถ้ารับตรงนี้ได้ผมซ่อมให้ได้นะผมไม่ติด
อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะแนะนำทุกครั้งว่าพลาสติกกับไฟเบอร์คนละเนื้อ
อืม
มันจะติดกันได้ไม่นาน มันจะติดกัน 2-3 เดือนแล้วแต่การใช้นะ อย่างโดนแดดโดนน้ำสะเทือนเยอะๆเดี๋ยวมันจะร่อนออกไปเองมันจะติดอยู่สักระยะหนึ่งถ้าคนเอามาซ่อมบอกว่าเฮ้ยพี่ซ่อมให้หน่อยผมรับได้ โอเคซ่อมให้ครับ
อืม ก็ลองถือมาคุยกัน
แต่ผม ใช่ถือมาคุยกันครับ
อืมโอเค ก็ เราจะติดลิงก์ไว้ให้นะคะ ติดลิงก์เรื่องของแผนที่ไว้ให้
อือฮึ
สำหรับคนที่
ไม่ก็นี่เลย
มาไม่ถูก
search เข้าไปใน Google Map นะ
อืม
จะมีที่อยู่ที่ผมทำไว้ KPS CarbonRacing
search เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษคะ
ได้ทั้งหมดเลยทำไว้หมดเลยครับภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
อืม อ่า
เข้า search หาได้เลยใน Facebook ก็มาแล้วก็ถ้า check in ก็จะเจอเหมือนกันนะ
อืม
เจอเหมือนกันได้หมดเลย Google Map Facebook
อืม
ได้ หาเจอแน่นอน
อ่า โอเค งั้นก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้
ฝากด้วยครับ
ค่ะ